ครับวันนี้พามาดูรถสามล้อนะครับ ของแมวดำนะครับ เคปแมวดำนะฮะ ก็ มีประตูนะครับ ลูกค้าสั่งทำประตูเพิ่ม นะฮะ นี่เปิดเข้าไปนะครับ ก็ไว้นั่งสองฝั่งนะครับ กันขโมยได้นะครับ กันหมากัดได้นะครับ ลูกค้าให้ติดเพิ่ม เป็นกล้องมองหลังเพิ่มนะครับ อ่านี่เป็นกล้องมองหลัง นะครับ เพราะว่าโต๊ะตัวเนี้ย จะเป็นตั้งตั้งเตาเคฟนะครับ ต้องการให้อยู่ระดับเอวนะครับ เจ็ดสิบเซนนะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ ข้างบนนี่ก็เป็นตะแกรงไว้วางของเพิ่มเติมนะครับ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะสแตนเลสนะครับ บุด้วยไม้อัดนะครับ ตรงนี้เปิดได้นะครับ สีชมพูนะครับ จดทะเบียนนะครับคันนี้จดทะเบียนจดทะเบียนนะครับ ด้านหลังก็ เป็นเปิดเป็น เป็นโซ่นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายจะเป็นปีกนกนะครับ เปิดปีกนก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม ดูอีกฝั่งหนึ่งอ่า แป้งสดใหม่ไส้เยอะกรอบอร่อย นะครับ ดีหมดนะครับ อ่า อีกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สายตรงนี้นะครับ คือเอาไว้ติดพัดลมนะครับ ติดพัดลมเวลายืนขายในรถ เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ พัดลมโซลาร์เซลล์แผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะครับ สมาร์ตี้หนึ่งสามศูนย์หนึ่งแสนบาทนะครับ ต่อเติม ได้ทุกรูปแบบนะครับ ติดต่อมาให้ได้นะครับ คันนี้จะแพงหน่อยเพราะว่ามีโหลดเตี้ยด้วย